ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey TOYOTA REVO นะครับ นี้เป็นปุ่มแท้นะครับ ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ ก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับ ดูสวยงามนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ตัวนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกให้ล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ กดล็อกนะครับ สังเกตกระจกจะพับเก็บไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ กดคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกอีกครั้งนะครับ กดคลายล็อกนะครับ ที่ smart door นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ ไฟหน้าเป็นระบบไฟออโต้นะครับ จะมีเสียงเตือนสามครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ รถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ ต้องกดที่รีโมทหรือกดที่ smart door นะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ มีเสียงเตือนหนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะสั่งปิดไฟหน้าให้นะครับ แล้วก็สั่งพับกระจกให้นะครับ หลังจากที่เครื่องดับนะครับ ทดสอบฟังก์ชันรีโมทกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ใครต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ ทีนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ ในระยะที่รีโมทไม่สามารถส่งสัญญาณได้นะครับ แต่กลับมาที่รถนะครับ ตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับเหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบไฟจะไม่เปิดนะครับแล้วก็รถไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบไม่ทำงานนะครับ ต้องนำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ นำรีโมทกลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ